เปิดราคาแฟชั่น VBTS Lisa Blackpink ยังไม่ถึงปารีสก็ทำกำไรไปแล้ว 350 ล้าน VBTS และ Lisa Blackpink ผนึกกำลังคนดังผู้ทรงอิทธิพลระดับโลกทำกำไรให้ Celine ไปแล้ว 350 ล้าน จากแฟชั่นขึ้นเครื่องไปปารีสของทั้งคู่ เมื่อวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ VBTS พักโบกอมและ Lisa Blackpink ได้เดินทางไปปารีสประเทศฝรั่งเศส เพื่อร่วมงาน Paris Fashion Week โดยทั้ง 3 คนดังจะเข้าร่วมงานแฟชั่นโชว์ของ Celine Men Summer 2023 ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้ง 3 คนก็มาถึงที่ศูนย์การบินธุรกิจโซลกิมโบ ในเช้าวันที่ 24 มิถุนายนสำหรับเที่ยวบินไปฝรั่งเศสด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว และแฟชั่นของทั้ง 3 คนระหว่างเดินทางไปปารีสก็ได้รับความสนใจจากนักข่าวแฟนๆทั่วโลก และชาวเน็ตจำนวนมากค่ะถึงขั้นที่ว่าตัวยังไม่ถึงปารีสแต่เสื้อผ้าที่พวกเขาสวมใส่ก็ถูกขายหมดเกลี้ยงทันทีทั้งในช็อปและหน้าเว็บ ซึ่งก็ทำกำไรให้กับแบรนด์ไปถึง 350 ล้านบาทในทันทีค่ะ ซึ่ง VBTS และ Lisa Blackpink สวมเสื้อผ้าและเครื่องประดับจากแบรนด์ Celine โดยเสื้อเชิ้ตของ V มีราคา 51,000 บาท ส่วนรองเท้ามีราคาอยู่ที่ 46,000 บาท และกางเกงมีราคาอยู่ที่ 24,000 บาท ส่วนนาฬิกาสุดเก๋ก็มีราคาอยู่ที่ 60,000 บาท และเสื้อกล้ามสีขาวก็มีราคาอยู่ที่ 7,000 บาทค่ะตัดภาพมาที่แฟชั่นสนามบินของน้องลิซ่า Blackpink กันบ้างค่ะ เสื้อฮู้ดสีเทาที่น้องลิซ่าใส่มีราคาอยู่ที่ 34,000 บาท กางเกงหนังสีดำมีราคาอยู่ที่ 16,000 บาท และรองเท้ามีราคาอยู่ที่ 31,500 บาท ส่วนยางรัดผมก็มีราคาอยู่ที่ 95,000 บาท และกระเป๋าสุดเก๋ของ Celine ก็มีราคาอยู่ที่ 130,000 บาทค่ะ เรียกว่าก็เป็นลุคสบายๆของซุปตาระดับโลก ที่งานนี้เผยให้เห็นถึงความเป็นผู้ทรงอิทธิพลในวงการแฟชั่น และไม่ว่าจะหยิบจับอะไร ก็ล้วนสร้างความ impact ระดับโลก แล้วก็ Sold Out ในทันทีค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดข่าวในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ